ดีดนิ้วหนึ่งที เฮ้ย ทรงดี นี่ขนาดเปิดไอคอนยืมแล้วนะ ยังได้ชไมเคิลอีกเหรอ โอ้ เจ๊ง แต่ว่าตัวเนี้ยคือของจริงตัดสินครับ 3 2 1 สวย ผิวค้ำๆผิวค้ำๆอังกฤษ 5,000 โอ้ สวย ทรงดีเฟอร์ดินานด์ โอ้ เดนมาร์ก โอ้ รีบมาทำไม โอ้ ไม่อัน 2,000 โอ้ย ป้าครับเหยินผิวค้ำมาก่อน ผิวค้ำมาก่อน โอ้ ไม่ได้แล้วว่าผิวเบอร์ 10 ใครอะอังกฤษ โอ้ นี่ไง เมื่อกี้ใครพิมพ์ลิกนิเกอร์ มันก็เลยมาไงมันจะพิมพ์กันทำไมเล่า สวยๆไป ดีดนิ้วหนึ่งที เฮ้ย ทรงดี เฮ้ย เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์
Ferdinand Ferdinand
มาอย่างงี้วะ มาดิ ถือว่าของจริงนะ บอกก่อน